กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วยังคงนั่งอยู่กับท่านอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยเมื่อสักครู่นี้ยังทิ้งค้างกันไว้หลักๆเลยเนี่ยสองเรื่องเรื่องแรกคือตกลงแล้ว
ครับ ครับ
ควรที่จะต้องปรับอะไรได้อีกบ้างแล้วก็เรื่องที่สองเอาแบบนี้ดีกว่าฉันไม่อยากถูกตัดอะเพราะฉะนั้นอนุญาตให้เขาส่งเนื้อหมูของเขามาในประเทศไทยเถอะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงเข้ามาในประเทศไทยก็ได้นี่ในเมื่อเขาบอกว่าไม่อันตรายอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับคือผมคิดว่าจุดแรกก่อนเอาเป็นว่าถูกตัดแล้วปรับยังไงนะครับจุดแรกที่ถูกตัดแล้วเนี่ยทางตอนนี้กระทรวงพาณิชย์กับทางธุรกิจคงต้องนั่งคุยกันว่าผลกระทบของเขาเนี่ยกระทบรุนแรงแค่ไหนมันสามารถวิเคราะห์ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ละรายการเนี่ยนะครับที่จะมีผลกระทบประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรายการเนี่ย
อ่า
นะครับที่กระทรวงพาณิชย์คาดว่าจะเกิดผลกระทบเนี่ยนะครับซึ่งจุดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เราต้องมาวินิจฉัยว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ต้นๆของตลาดไหม
ค่ะ
และราคาสินค้าเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นแค่ไหนบางรายการที่ผมก็แปลกใจนะอย่างเช่นเขาบอกเครื่องล้างจานเออนึกไม่ถึงเนาะ
เครื่องซักผ้า
อ่าเครื่องซักผ้าอ่ะโอเคเครื่องซักผ้านี่ใช้ในบ้านแต่เครื่องล้างจานนี้ผมแปลกใจเพราะเมืองไทยไม่ค่อยมีเครื่องล้างจานใช่ไหมฮะ
ไม่ค่อยอ่า
แล้วก็เครื่องสุขภัณฑ์เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าสินค้าเราเป็นสินค้าเบอร์ต้นๆเนี่ยการเพิ่มราคาไปนิดนึงเนี่ยนะครับและปีหน้าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นพอดีคือเราหวังว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตามที่ ไอ เอ็ม เอฟ คาด
ค่ะ
คือปีนี้เศรษฐกิจสหรัฐอาจจะติดลบแต่ปีหน้าเศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมาเป็นบวกและนี่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบางคนเข้ามาเนี่ยโจไบเดนเข้ามาเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจกลับมาโตได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่าแต่ทรัมป์เข้ามาอาจจะโตระดับหนึ่งเนี่ยคือถ้ามุติเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาโตเนี่ยปัจจัยด้านรายได้ที่คนมีตังค์ก็ซื้อปัจจัยด้านราคาที่แพงขึ้นอาจจะเป็นปัจจัยเล็กน้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตลาดของเราเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ อืม
พอตลาดของเราเป็นยังไงปั๊บถามว่ามันจะแก้ไขอะไรได้เพิ่มเติมไหมเพราะเมื่อกี้เราบอกเราลดราคาเองนี่เป็นเรื่องของธุรกิจที่ปรับเองนะครับแต่อีกเรื่องนึงคือเราทำค่าเงินบาทให้มันอ่อนลงหน่อยดีไหมอันนี้ก็เป็นผูกพันกับทางประเทศไทยว่าเราบริหารค่าเงินบาทเนี่ยสมมติว่าถ้าค่าเงินบาทเราสามารถยั้งให้อยู่ได้ประมาณ
ใช่ค่ะ อืม
สามสิบเอ็ดจุดห้า สมมติ
ค่ะ
นะครับหรือ สามสิบเอ็ดจุดห้า ถึง สามสิบสอง มันจะช่วยนะมันจะดีหน่อย
ค่ะ
อันนี้เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของนโยบายนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ย Exim Bank สามารถที่จะเติมสภาพคล่องระยะสั้นให้ได้ไหม
ค่ะ
นะครับถ้าธุรกิจมีปัญหาอันนี้คือเรื่องของการเยียวยาดูแลทางการเงินของธุรกิจแต่ถ้าในเชิงของการตลาดโดยทั่วไปเนี่ยก็สร้างแบรนด์ไทยแลนด์โดยกระทรวงพาณิชย์ไปสร้างให้ผู้ผลิตสหรัฐให้ผู้บริโภคสหรัฐได้รับทราบแต่เนื่องจากแบรนด์ของเราเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นแบรนด์ระดับต้นๆของสหรัฐอยู่แล้วนะครับจึงทำให้การคำนวณราคาหรือการดูแลเรื่องราคาไม่สูงเกินไปน่าจะเป็นประเด็นที่ธุรกิจน่าจะปรับตัวเป็นหลักอันนี้คือข้อแรกนะยังไม่พูดถึงเรื่องสารเนื้อแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้คือสี่ สี่ข้อที่สามารถทำได้ในเวลานี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะเห็นผลคะอาจารย์ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าพอเวลาภาษีถูกปรับเพิ่มขึ้นสามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
คือ ครับ ครับ ครับ
แบบนี้ โดยปกติภาคธุรกิจ
ครับคือคือตอนผมคิดว่าวิธีที่เราทำง่ายๆเนี่ยมันคือวิธีที่ใช้หลักสถิติในการทำงานเนาะ ข้อแรกก่อนผมก็โทรตรงไปยังซัพพลายไปยัง dealer ที่นู่นคนขายที่นู่นว่าเอ๊ะ
ค่ะ
you ว่าจะกระเทือนไหมเพราะคนที่นู่นเนี่ยเขาสามารถประเมินได้ว่าเอ๊ะถ้าราคาเพิ่มไปเท่านี้เท่านี้จะกระเทือนยังไง
อ่า
เราก็เอาข้อมูลเข้ามาดูนะครับสองเนี่ยเราดูจากเรื่องของการศึกษาโดยกระทรวงพาณิชย์ว่าในตอน
ค่ะ
GSP ที่ขึ้นไปแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยแต่ละรายการเนี่ยสินค้าไทย แพ้คู่แข่งเท่าไหร่ข้อมูลมันมันมีอยู่แล้ว และใช้หลักทางวิชาการทางเศรษฐศาสตร์ทางสถิติเข้ามาคำนวณว่าภาษีที่ขึ้นเนี่ยจะมีผลกระทบต่อยอดขายยังไง
อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
และมันมีปัจจัยอะไรกำหนดยอดขายบ้างถ้าเศรษฐกิจโตเท่านี้ และถูกขึ้นราคารวมภาษีเป็นเท่านี้ยอดจะย่อเท่าไหร่หรือยอดโดยรวมจะดีอันนี้คำนวณได้แม้ว่ามีความผิดพลาดนะครับ นี่คือวิธีทั่วๆไปที่ใช้หลักสถิติใช้หลักของข้อมูลที่มีอยู่ใช้งานศึกษาวิจัยที่ผ่านมาไปจับข้อมูลของประเทศคู่แข่งคู่ค้านั่นหรือว่าเมื่อมีการขึ้นภาษีแล้วเนี่ยตลาดเดียวกันเช่นเครื่องซักผ้าเนี่ยมันถูกตอบสนองลบแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ศึกษาได้แต่ต้องเข้าไปศึกษาอย่างที่บอกต่อมาคือคุยกับ
ค่ะ
dealer ซะ
อืม
คุยกับคนขายที่นู่นน่ะ importer ของเขาเนี่ยถามว่าเอ้ย you มีข้อเสนอให้ I แก้ไขไหมถ้า I ขึ้นไปราคาแบบนี้เนี่ย you ว่า you ทำการตลาดได้ไหม you อยากให้ I ลดราคาลงเท่าไหร่ you ได้ขายของง่ายเรื่องแบบนี้ผมคิดว่ามันคือแนวทางในการ หาวิธีแก้ไข
ค่ะแล้วกลับมาในมุมที่บอกว่าคำถามที่เกิดขึ้นเอ้ย
ครับ
ไม่อยากโดนตัด จีเอส
ครับ
พี อ่ะไม่อยากจะต้องเสียภาษี
ครับ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอนุญาตให้เขา
ครับ ครับ
ส่งเนื้อหมูมาที่ประเทศไทยเถอะนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงก็น่าจะได้นะไม่น่าจะมีปัญหาหรอกอาจารย์คิดยังไง
ครับ ครับ คือผมคิดว่าการกระทำของเราเนี่ยมันมีผลกระทบแน่ๆไม่ว่าเราถูกตัด GSP
ค่ะ
หรือในเรื่องของสารเนื้อแดงนะครับสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยข้อแรกก่อนคือถ้าเราเปิดให้ตลาดเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ต้องคุยคือหนึ่งประชาชนมีความเดือดร้อนไหม
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยผู้ผลิตมีความเดือดร้อนไหม
ค่ะ
เราสูญเสียตลาดเท่าไหร่เรื่องเหล่านี้ต้องมาคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ
ค่ะ
ตอนนี้เราอาจจะเสียสิทธิ์ในเรื่องของการส่งออกที่อาจจะหายไปประมาณ ผมว่าประมาณพันล้านสมมตินะเพราะมันรวมภาษีพันล้านสองพันล้านต้องคำนวณถูกไหมฮะ
ค่ะ
และถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้สารเนื้อแดงเข้ามาเนี่ยผู้บริโภคจะมีอันตรายจะต้องเป็นโรคภัยไข้เจ็บยังไงเสียงบประมาณสาธารณสุขเท่าไหร่และผู้ประกอบการผลิตหมูของเราเนี่ยจะสูญเสียตลาดเท่าไหร่เรื่องนี้ต้องมานั่งคำนวณ
ค่ะ
เพราะทุกประเทศเนี่ยจะปกป้องความมั่นคงด้านอาหาร เราไม่รู้ว่าการที่ไทยไม่ให้เข้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เรื่องของสาธารณสุขความปลอดภัยหรือเรื่องของการปกป้องผู้ประกอบการเพราะผมเชื่อว่าผู้ประกอบการผลิตหมูเนี่ยต้องร้องแน่ๆว่าเขาได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นทำให้สหรัฐเข้ามากดดัน ทางการไทยก็มีเหตุอันชอบธรรมที่บอกว่าเราไม่ให้เข้าเพราะว่าเรื่องความปลอดภัย
อืม
แม้ว่าเราจะปกป้องเกษตรกรเรื่องแบบนี้ต้องมานั่งคำนวณนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าก็ไม่เป็นไรผู้ประกอบการเราก็จะได้แข่งขันได้ประชาชนจะได้ประโยชน์ในการบริโภคของที่มีความปลอดภัยสารเนื้อแดงตรงนี้เข้ามาก็ไม่ได้เยอะมากและทำให้อยู่ในการควบคุมที่จำกัดเหมาะสมนะครับและคนไทยก็จะได้ผลิต
ค่ะ ค่ะ
นะฮะหมูที่ไม่มีสารแดงด้วยแล้วก็เราก็จะได้ให้ผู้บริโภคเป็นทางเลือกว่าจะบริโภคหมูประเภทไหน
ค่ะ
มันจะยกระดับคุณภาพจากการแข่งขันของสินค้า แล้วก็เปิดได้ครับ แต่ผมเชื่อว่าการที่เราไม่เปิดในตอนนี้ แสดงว่าเรายังไม่พร้อมเปิด เพราะกระทบต่อผู้บริโภคกับกระทบต่อผู้ผลิต ต้องหาข้อมูลแล้วก็มานั่งชั่งน้ำหนักร่วมกันว่าเราควรจะทำไงครับ
ใครจะได้ประโยชน์จากครั้งนี้อาจารย์ ไม่ใช่หมายถึงไทยกับสหรัฐนะ แต่หมายถึงว่าแต่อยู่
คือมันคงจะต้องบอกว่าไทยจะเสียตลาดในต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาแน่ๆ
อืม
ถูกไหมครับ อันเนี้ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แต่อยู่คือประเทศคู่แข่งเขาคงอมยิ้มอะไทยถูกตัด GSP ถูกไหมในหมวดรายการสินค้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายการที่มีผลกระทบ
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถามว่าถ้าในตลาดในประเทศเนี่ยคนที่นั่งอมยิ้มก็ต้องเป็นผู้เลี้ยงเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู
ค่ะ
เพราะเขาจะรู้สึกเขาไม่กระเทือน
ค่ะ
คำถามคือผู้บริโภคก็ไม่เคยบริโภคหมูจากสหรัฐอยู่แล้ว ก็ไม่ควรจะกระเทือน
ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้จะไม่กระทบเพราะมันไม่กระทบตลาดหมู แต่มันไปกระทบตลาดที่ถูกตัด
ค่ะ
GSP
อ่า
ซึ่งส่วนนี้ก็จะทำให้ธุรกิจเหล่านั้นเสียประโยชน์ แต่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติโดยรวม ทางการไทยจึงจำเป็นต้องมาดูแลกลุ่มที่เสียผลประโยชน์ แต่ว่าผมเชื่อว่าระยะยาวผู้เสียผลประโยชน์จะปรับตัวได้
ค่ะ
เพราะว่า GSP เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเราต้องถูกตัด ถ้าเราขายของมี
ค่ะ
market share สูงมาก และผู้ผลิตของเขาร้องเรียน ยังไงเขาตัดอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ และตัดเนี่ยไม่ใช่เป็นสิทธิที่เขาตัดไม่ได้นะ มันเป็นสิ่งที่เขาตัดได้เพราะเขาเป็นคนให้
เขาเป็นความชอบธรรมอ่ะ
ให้ด้วยความเสน่หา ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจจะต้องเข้าใจเสมอว่าถ้าเราไม่มี GSP เราจะอยู่ยังไง ธุรกิจทุกธุรกิจที่อาศัยสิทธิ์ GSP อยู่ณขณะนี้ ควรจะต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา
นี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับยินดีครับ